สบายดีสบายดีตอนเ้าเด้อเอี่ทุกทุกท่านมาพบกับคำลาเส้นเกาเส้นเดิมเนาะวันนี้ก็คำลาก็จะเอาเบียร์กาแฟสรงให้ชา,าวานพี่น้องลังจากที่ว่าไปลงพื้นที่ไปวัดแทกเรียบร้อยแล้วเนาะูฮว,ว่าได้จะขอบครัวโฮว,ว่าได้อยู่สซบานได้เนาะแต่เราขอบรัวเห็ดอยู่บันไดบันไดกับหฮหมดแล้วื้นนี้ก็จะมาเอาต้นกาแฟได้พี่น้องเอาต้นกาแฟ เพื่อไปให้สาวกส,สิกรปลูกเนาะื้นนี้ก็มาเกี่ยมแต่เศ้าพี่น้องมาเกี่ยมแต่เศ้าเอาแเอาว่ววาโอตื่นมาตั้งแต่ห้าโมงเคืองพี่น้องมาแต่ห้าโมงเคืงพื่ออะลรพี่น้องมาค้นกาแฟขึ้นรถเนาะกับทีมงานบุกบ่ถอยนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็จะมาค้นเบียร์กาแฟขึ้นรถื้นนี้จะไปประมาณบ้านหนึ่งก่อนพี่น้องบ้านหนึ่งกันอย่างจิบแล้วพี่น้อง บานหนึ่งต้องเป็นซ่องมือซ้ำม,มือผู้เลี้ยพี่น้องเอ้ยก่อนจะแล้วเนาะเพราะ่าเคา,าไปเบิงง่าก็จะขุดคุ้มเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ปุ่นใส่ปุ๋ยตามที่เหาแนะนำบ่เสิ็จนะเพราะว่าเวียกแบบนี้มันต้องใดละเอียดต้องไดหนำํำต้องไดเบิงเพราะว่ากันคำาล่าพวเบิงเห็ดบวกทึกตองผลนกระยานปืนทุบทึกปันได้ประมาณนี้นะฉะน,นั้นเหาเห็น,นยังคะต้องละเอียดเนาะต้องเอาใจใส่เนาะ เบียร์กาแฟก็จะมีลายรุ่นฮะเลือกให้เอาแต่คำล่าก็มื้อนี้ก็จีเอาตัวนี้ไปก่อนนะพี่น้องเนาะเป็นกาแฟที่ว่ามาแต่ปักซองเด้อพี่น้องเนืพันธุ์อาราบิก้าเป็นเป็นเนืพันธุ์ที่หอมเนาะแซ่บกันว่าไปกาแฟก็แซ่บเมดทุกอันฮะแหละพี่น้องเลยเอาแต่ความมักบางคนก็มักกาแฟสดๆเด้อพี่น้องมักกาแฟสดๆบ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่นม ถ้าคำลาแท้โอ <ank pedir> ้ย <f> ต <dragging> ้องเด้ใส่น้ำนมใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะว่ากินกาแฟสดนี่มันจะมันจะอะนะนอนบุลับปันได้ใช่ไพี่เนาะดันั้นต้องเลยใส่น้ำนมเด้ใส่น้ำตาลเดชเพื่อเพิ่มลดสตาร์ทเนาะถ้ามันมันกลมกลมจะไดมพี่เนาะเวลาาจิบกาแฟตอนจะเ้าี่มีแห้งได้พี่เนาะมีแห้งยาวยาวได้พี่เนาะเอ้ยนี่ก็จะเป็น ส่วนเนาะส่วนกาบาสันทเมส่วนกาทีว่าเก็บเปียกับไฟวไ้พี่เนาะก็จะขนขึ้นรดกันพี่นนองแต่บกรณีขึ้นรดนี่คำแรกก็เก็บภาพกันพี่นนอะเก็บภาพมาตอนมาฝากพี่น้องกันอันนี้ก็จะเป็นเบียร์ลินจีเป็นเบียร์ลินจีทีว่าผู้ได้ย,ยักได้ไปปลูกให้ลูกให้ล้านเนาะสืหัวเสืส้วนปลูกเป็นมูนมลมรดกเขี่ยวให้ลูกให้ล้านก็สามาถมา มาซื้อได้เด้อบอแพงเราพี่น้องเบี้ยหนึ่งก็ประมาณ3 0 4 0 0 0สนี่แหละพี่น้อง,ง, 30, 40, นะองถ้าเอาไล่ก็ลดให้อีกเติมใจดีก็เป็นคนค่อนข้างเฉดีเดี๋ยวนีน้หนึงเนาะเฉดีตอนบอหายดอกเนาะพี่น้องเนาะทุกคนก็มีใจดีใจหายปนเปนกันไปฮะเนาะพี่น้องเนาะบ่วา่ากันซะอันนี้นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเก็บ การเกรี่ยเบียร์กาแฟขึ้นรถเดอ้อพี่น้องเดอ้อวันนี้คำลาก็จะไปทายวิวธรรมศาสตร์ให้พี่น้องเลยเบิ่งว่าเคตบอลคำลาอยู่นี่เป็นจังไดอันนี้มันเคตบอลคำลาอยู่เดอ้อพี่น้องเดอ้อที่ว่าที่ลงผ่านมาฮั่นก็จะเป็นพื้นที่ของสาบานหรือว่าสากษตริกรหรือว่าเขตชนบทนะะมีห้เข้ ali, าให้ซาลีป้ามกเดือยส่วนหญา้าพี่นาะ วันนี้คำลาก็ชิทายไล่บอดายได้คำลาต้องไปค้นเบียร์กาแฟเดี๋ยวก่อนเนะพี่น้องเอ้เบอร์นึงเพิ่นจีบา้าเลยทองใสเพิ่นจะโอ้ยทายได้คลิปอยู่ฮั่นแหละบ่มค้นบ่มาคนเชียวอันนี้คำลากชิทายภาพรวมให้เบิ้งนะพี่น้องนะทายบรรยากาศเนทะายท้องฟ้ามือนี้ก็ฟ้าก็สิชิจะ้ะ คุ้มๆเลหนหนึ่งได้พี่น้องคึ้มๆฟุ้นจิตตกก็เหมาะแก่การปลูกกาแฟนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะฟ้ามาอันนั้นมีน้ำมีในดินซุ่มดินงามแล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นข้าวก็จะดีจะงามจะเขี้ยวสดงดงามจะขึ้นไหวนะพี่น้องอ่าวันนี้ไปเบิ่งวิวธรรมศาสตร์นํำกันพี่น้องเนี่ก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจสนิดหนึ่งที่ว่าเป็นคามีคา,ามีลาคาลายได้พี่น้อง แต่ว่าก้อนสิไปเป็นลำยิ่งยิ่งให้พี่น้องได้อันนะให้พี่เพื่พนอนๆได้เอาไปเห็ดยาวเห็ดเหือ่นก็ต้องผ่านขั้นตอนนี้ก่อนพี่น้องเห็นบ่กต,ต้นตุ้ยใบยิ่งยิ่งงามๆพี่น้องต้นนี้ก็จะมีมีบงมีแมงนี่เนาะอันนี้จะเป็นพญาตเป็นแมงไม้ที่กินใบสักเด้อพี่น้องเด้อพี่บ่กพี่เะ จะยายซําได้ถ้ามีพญาตกัดกินแล้วก็จะมดความสวยความงามเนะาะกับเยียอเมืองคนเฮาหงอยพี่น้องเนะาะทางมีพญาต์ร่ำรวยเงินทองซําได้ก็บ,บมม่มีความไมยเนาะแม่นบ่บ่มีความไมายย้อนว่าเฮาวอาณะสุขภาพเฮาบ่ดีเลยเนาะจิตใจเฮาก็บ่สดชื่นแจ่มใสประมาณนั้นแหละพี่น้องเพราะนั้นพีพ่ๆเพื่อนๆเ,เนาะต้องได้รักษาสุขภาพให้มีความแข็งแรงพี่น้อง ทางกายเฮากับเปียมเมืองเครืองจักเปียมเมืองตนใหม่ถ้าเฮาบ่บำรุงหกักษามันก็จะนับมือหับสุดน,นับโสมไปรืๆนาะเพราันตรักษาสุขภาพได้ลหลายนเด้กินกินก็ให้กินสิงที่มีคุณประโยชน์ตอ่อทางกายเนาะเพิ่ักกินมี นกินปลากินหัส้มส่วนเน,ะนาะกินไล่ไล่กระบ Body, าดีขาดไล่กระบาดีเพื่อนมาอันนี้ได้ยินแพทย์เป็นแนะนำดอกเนาะมงังมาไข่ผักซีนนะครบห้าม่อสันเนี้ยมันได้กระสิกันแหละได้กระห้มันอยู่ในสภาพความพอดีนะพี่น้องเนาะเกิดไล่ก็ะบาดีหลุดไล่ก็บ Body, ะบาดีเนาะพี่น้องเนาะ คือธรรมศาสตร์นี่แหละถ้าว่าถ้าจะเป็นผูกปอกโลนก็นจะบงงามจะคาดความช่วยความงามเนาะถ้ามีต้นไม้เขียวกระจีแถวนี้ก็อุย้ยเบิ่งแล้วก็มีความสุขพี่นอ้องทำล้านลงคลิปแล้วมี fc เผนมาโอ้ยดีใจเดอ้อทีมเอาภาพสวยๆงามงามมาปากได้เบิง่งพอห้าซื้นใจเก็บภาพงามงามมาปากมาตอนพี่ๆเพื่อนเอฟซที่อยู่ต่างทินต่างแดนเนาะ อยู่คำล่านีเทกสีโปย่อยเบิงไล่ปันไดดอกพี่น้องเพราะว่าอ้อมรอบตัวคำลาก็จะมีเตรรมมาสตาร์ปูข้าวปาไม้ไส้ลงที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่มีความซุ้มความเย็นแม่มีเลยพี่น้องคำลาก็เก็บมาสร้างมาตอนพี่เพื่อนเพื่อนผู้ที่อยู่ในกุ้งเนาะที่แบบบอลที่เพื่อนบอลที่ว่าจะนบอลพนเจริญนะเนาะเพื่อนก็จะอยู่ในกุ้ง ในกรุงในอาณาในเมืองเนาะจะบอได้ให้นภาพแบบนี้งามๆแบบนี้นะเนาะคำลาก็เอามาฟังมาตอนเก็บมาฟังมาตอนพพเพ่ินเพื่อนเดอ้อถ้าผู้ใดได้ไดเิ่งคลิปนี้ล้วก็กดไลค์กดใจให้คำล่าดเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คำล่าในการ่ายคลิปต่อไปอันนี้ก็จะเป็นภาพดวงตะเวนพี่น้องกำลังจะกำลังจะคอยคำลงแรงนะพี่น้องเนาะ ภูกผ้าปลาไม้ที่มีความเขี้ยวสดงดงามเขี้ยวอุ้มทุ้มแบบนี้แหละพี่น้องบ้านกำลากระดลอ,ลอ,ลอดมรอบโดยภูกผ้าปลาไม้ผูเข้าไส้หลมที่มีความสดซ่นแจ่มใส้เนาะลายมละพิษได้พี่น้องอนานาฮาใจเอาอยางเต็มปอดเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นออกซิเจนที่บริสุทธิ <c> ์ <oughs> อากาศที่บริสุทธิ์ได้พนบนเนาะ แล้วก็จะเก็บภาพมาฝากมาตอนพี่ๆเพื่อนๆในเบิงใ้สมนาประมาณนี้แหละอันนี้แมนวิวทีว่าอยู่ข้างบ้านคำลาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จะเป็นวิวข้างบ้านคำลาถ้าคำลาไปเห็นงานแล้วคำลาก็จะถ่ายวิวอยู่ทางทางพื้นทีเนาะทางบ้านของอนาซาเค็ดเค็ดสนบบทซอกลีกเทะเทะขนาดเนาะแต่บ้านคำลากล็แมนเคล็ดสนบบทอยู่แต่ว่บบา,กากันยังอ้าวอยู่ว่า การในเมืองในหนึ่งว่าสานสะแม่แต่เพิ่นแต่อะเกีจิบอลคำละลงไปฮิบเบียก็จะเป็นเกศจจนบดซอกลีกแท้เทเลยพี่เนาะแต่ว่าก็มีไฟเนาะมีห้นทางมีไฟฟ้านะแต่ว่าการเรื่องความอานะ่าอีว่าจังใดความพัฒนานะการเข้าเทองความการพัฒนาก็ยังยังบ่คอยคอ,อยดีป็นได้เทือสัสนสนะการสีวาไปกระได อาก,ก็จะเก็บภาพมาหนามาฟางมาตอนพี่น้องแข่งธนีเด้อขอบใจร่าเด้อมาเบิ้งมาสมถ้าทึ่ใจก็กดไลค์ให้คำลาเด้อเนาะกดไลค์กดใจให้คำลาดเด้อเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คำลาในการสร้างคลิปต่อไปเนาะคำลากระชิบานเนาะเนาะไลน์นี่งเ, <c oughs> เป็นเอกลักษณ์ของคนล่วงผบางญในพี่น้องเราอย่างละกะนันเนาะใช่นะไหมมาขอมาเนาะนี่ก็คือว่าฮักว่าแพมประมาณนี่ย โอ้ยน่าฮักแทเทดิเนาะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบบฮูโอมนานะโบฮูไปซสาประมาณนี้อีโฮูไปซสาอันนี้ก็จะเป็นซับซับเบาลอเบายอกข้องขนล่วงผาบางเนาะเพื่อนเพื่อนมันก็จะมักยอกขนลุ่งผาบางแล้วโอ้อีบฮูไปซสาประมาณนี้แหละพี่อน้องอันนี้จะเป็นซับทองทินเนาะซับทองทินที่เพื่อนเพื่อนพีพีมันจะเบายอกเบายอกโมคุยล่วงผาบาง ขอบใจหลายๆเด้อพีพีเพื่อนเพื่อนทุกท่านทุก,ท,กทุกบ้านเนาะมาห้องนี้คำลาก็สิอ่า้อลาปิดกอนเนาะมือหน้าคำลาก็จะติดภาพงานงาไม,มา้พีพีเพื่อนเพื่อนในเบิร์ใหม่เนาะขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิร์มาส่งก็ให้เจริญทานจงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะลำลำรวยรวยทุกทุกท่านเด้อผู้ใดที่ได้เบิร์คลิปนี้กดใจให้คำลาก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อโชคดีเด้อบ๊ายบาย